สบายดีสบายดีสบายดีเด้อมาอาหารกินแม่หมอนนี่เห็นบ่นี่ ห่อสมสมหมู อันนี้ก็ต้มหอยจูบ แจ่วน้ำปลามักนาว อ่ะมากินนำกันเด้อลูกหลานมาตุกทุกคนเพื่อนมิไซ <laughs> มาเด้อมาเด้อ <laughs> มา กินอาหารบ้านๆ แซ่บๆ ต้มหอยจูบ ต้มใส่หัวสิไข่ใบมะกรูดหัวข่า ผักขะแยง แม่หมอนต้มนี่เกลือแป้งนัว แซ่บหอม มากินนำกัน แม่หมอนเอาแจ่วนี่เลย มะนาวน้ำปลาสิดใส่ แจ่วส้ม ตุ้ยตุ้ย พี่ขนาด นางมนต์เดี๋ยวจะออมบ่ออมจักเถื่ออย่ามันจ่อย ต้มกินซะ ยังไม่ได้มา มาลาหน่อยก็นอนนะพอ พอแม่ ห่อสมนี่ก็เป็นเลยนะ แม่มอนต้องเห็ดมันเป็นมันหมักเปรี้ยว มันผสมเนี่ยแม่มอนบอกกิน สมโมเนี่ยแค่มันสมมันเปรี้ยวแม่มอนกินดิบก็กิน สมซีนน่ะต้องปิ้ง บ่กินดิบนะ สมเนื้องัวเนื้อเนี่ยนะแม่มอนบ่กินดิบนะ ต้องปิ้งซะก่อน ห่อละสิบบาทได้เนี่ย ห่อหาพันกีบ ซื้อหาสิบพันสิบหาห่อ เบิ่งในเด้อหมอนะคอยอุ่นต้มใส่นะปรุงในเด้อ เขาบอกใส่ผักผิด ต้มปลาทูให้มาเลยเด้อ ฮ้อน เรือ แดดแดดพวกเราแดดแต่มือนะแดดแท้แดดว่าฮ้อน เราจะพากันไปเที่ยวได้เหมือนเนี่ย ยังบอกออกมาอยู่สองผมเนี่ย กินหอยเขาย่างกินนางเขามดปะเนาะ <laughs> กินหอยได้จิ้มกินจิ้มกินนะ ก็สิใส่เขา กินนางพยำโบแลก็คือเอาแต่เขาปอนใส่ ขี้มันขมบ่กิน เด็ดออกขี้มัน <laughs> แม่มันบ่กินได้เด็ดออกนะ กินหัวกินไข่ เมื่อหนาจะซื้อมาปล่อยสิมใช่นี่ก็ หอยจูบนะ ปล่อยออกแม่แพ้ลูกนี่อยากก็กิน ของมีในเฮือนน่ะสบายเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงเอาหอยค่ะ เดี๋ยวนี้มีหอยขี้กระต่ายกับหอยนี่ เซอรี่อันอยู่ที่นี่นะ หอยจูบมันไม่ ไปซื้อหอยจูบมาปล่อยใส่ ห่อสมในนางมนต์มาเราซื้อประจำนะเจ้านะ แซ่บ เราเห็ดขาย ขายส่ง ขายส่งไม่ค่าตลาด เป็นหวัด เปลี่ยนอากาศเลยเป็นหวัด นะคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อลูกหลานเอ้ยอย่าเผาเบื่อแม่มอนเด้อ <laughs> กินไปกินนอนแม่มอนน่ะมาเด้อมากินข้าวนำเด้อ โอเคบาย